สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอยู่ที่งานประกาศรางวัลที่จัดขึ้นโดยสวนท ที่จัดขึ้นณศูนย์ประชุมวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นายแพทย์วิบูลย์ กมลพรวิจิตร ประธานบริษัท และคุณพุทธิชาตินามบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัท อิมฟาสท์ ไทยแลนด์ จำกัด ผู้ผลิตโปรตีน แบรนด์ V Balance Protein โปรตีนเข้มข้นจากผักธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งยังเป็นเจ้าของเครื่องประดับจิวเวลรี่อีกด้วย ได้เข้ารับรางวัลงานประกาศรางวัลเกียรติคุณยกย่องส่งเสริมธุรกิจและผลิตภัณฑ์ต้นแบบดีเด่น รางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี Beauty Biz Award สองพันยี่สิบ ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วีบาลานซ์โปรตีน ค่ะ
หมอวิบูลย์ กมลพรวิจิตรครับ
ค่ะ พี่ตุ๊กตาพุทธิชาตินามบุตรนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทอิมฟาสไทยแลนด์ค่ะ
ก็รู้สึก ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับ บริษัท อิมฟาส ไทยแลนด์ของเรานะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ V-Balance Pea Protein ที่ได้รับ การรับรองแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับจาก ผู้บริโภคทั้งหลายแล้วก็วันนี้ยิ่งได้รับรางวัล Beauty Biz Award เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ การันตีนะฮะถึงคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้เป็นที่ภาคภูมิใจครับ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ V-Balance Pea Protein ของ อิมฟาส ไทยแลนด์ ของเราก็เป็นโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นมาจากธรรมชาติล้วนๆจากพืชล้วนๆนะครับซึ่งโปรตีนเนี่ยก็ถือว่าเป็น สารอาหารสำคัญมากของ มนุษย์นะฮะทุกเพศทุกวัยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องของโปรตีนเนี่ยก็ เป็นปัญหาที่พบได้นะฮะเราคิดว่าเรามีสุขภาพที่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานหรือบริโภคโปรตีนเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น จุดเด่นของเรานะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีส่วนประกอบของโปรตีนที่สำคัญสำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพก็คือ Branch Chain Amino Acid นะฮะ บี ซี เอ เอ สำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพผู้ที่ฟิตเนสนะทั้งหลายเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดี อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบของวิตามินอีกหลายชนิดที่เราใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือเราตั้งใจว่าสำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำตาล ไม่ต้องกังวลเรื่องของแคลอรี่ที่เยอะเกินนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่ ส่วนใหญ่ก็จะขาดโปรตีน หรือว่าในวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะฮะในวัยรุ่นวัยเด็กที่ต้องการโปรตีน อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ผู้ใส่ใจในสุขภาพผู้ที่ออกกำลังกาย อันนี้แน่นอนนะครับ ไม่มีแคลอรี่ที่สูง ผู้ใส่ใจในการลดน้ำหนักหุ่นนะฮะ ทรวดทรงที่ดี อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะฮะซึ่งก็ครอบคลุมไปทุกเพศทุกวัยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรา โปรตีนของเราเนี่ยสูงที่สุดในท้องตลาดปัจจุบันที่เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยินดีอย่างยิ่งวันนี้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ก็โดยส่วนตัวของพี่อะนะคะ ธุรกิจที่พี่ทำอยู่ก็จะมีเกี่ยวข้องกับสุขภาพความงาม แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับอะค่ะ ในบริษัทอิมฟาสของเราในอนาคตอะนะคะ นอกจากลายของพวกโปรตีน วิตามินผิวที่จะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ก็จะมีพวกเครื่องประดับที่เป็นพวกเพชร ซี วี ดี เป็นเพชรสังเคราะห์อะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงมีโอกาสได้เห็นกันนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกๆท่านด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงไปแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ